สวัสดีสวัสดีครับ ผมสุรเดช แซ่ตั้ง เป็น Senior Engineer จากบริษัท Material Automation Thailand ในปัจจุบันอุตสาหกรรมต่างๆ ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้งานอย่างแพร่หลาย หนึ่งในนั้นคืออุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม โดยเฉพาะในประเทศไทย ที่มีผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มมากมาย แต่อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารก็คืออุตสาหกรรมด้านบรรจุภัณฑ์ ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าและความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์ ให้ดูเด่นมากขึ้น และการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดี ยังสามารถช่วยลดระยะเวลาในการผลิตสินค้า ลดต้นทุนการผลิต และลดระยะเวลาในการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่สู่ท้องตลาด ในอุตสาหกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์มีมูลค่ามหาศาลและเติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี กระบวนการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ซอฟต์แวร์ NX สามารถตอบสนองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ process ทั้งหมดตั้งแต่การออกแบบบรรจุภัณฑ์ วิเคราะห์ชิ้นงาน จนกระทั่งขั้นตอนการผลิตแม่พิมพ์ รวมถึงงาน ทรี ดี Printing ในซอฟต์แวร์ NX มีตัวช่วยที่ทำให้การออกแบบบรรจุภัณฑ์ทำได้ง่ายขึ้นด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า NX Rewrite Shape สามารถใช้ออกแบบผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายและง่ายดาย เพื่อเพิ่มความแปลกใหม่ของบรรจุภัณฑ์ของคุณบนเชลฟ์ในท้องตลาด เพื่อเพิ่มความสวยงามและรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าด้วยรูปภาพหรือโลโก้ โปรแกรม NX เองสามารถรองรับไฟล์รูปภาพ เช่น ไฟล์ JPEG ไฟล์ TIFF หรือไฟล์ที่เป็น บี เอ็ม พี ลงบนผลิตภัณฑ์ของคุณ NX สามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายสำหรับการทำ Presentation ในหลากหลายสไตล์ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์จะมีบางส่วนที่เราสามารถนำเอา Standard Part ใน Library ที่มีขนาดต่างๆกัน หรือ ทรี ดี Model จากผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้ หรือส่วนประกอบที่ได้ใช้งานบ่อยๆ นำมาใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เพื่อเพิ่มการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่รวดเร็วยิ่งขึ้น และยังสามารถลดระยะเวลาในการออกแบบลง ในงาน Packaging Design ซอฟต์แวร์ NX ถึงแม้จะไม่มีฟังก์ชันสำหรับการออกแบบกล่องกระดาษโดยเฉพาะ แต่เราสามารถนำฟังก์ชันอื่นที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้งานได้ เช่น ฟังก์ชันของ Sheet Metal ที่ใช้ในการออกแบบโลหะแผ่น สามารถนำมาใช้ออกแบบกล่องกระดาษ หรือตัวกันกระแทกที่อยู่ภายในได้เช่นกัน การวิเคราะห์ชิ้นงานก่อนนำไปผลิตจริงนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ stress ที่เกิดขึ้นบนชิ้นงาน หรือแม้กระทั่ง Drop Test เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภค NX Cam ช่วยตอบโจทย์การกัดชิ้นงานแม่พิมพ์ได้ทั้ง สาม แกน และ ห้า แกน ด้วยคำสั่งต่างๆที่มีอยู่ได้อย่างง่ายดาย ใน NX Additive Manufacturing หรือ ทรี ดี Printing นะครับ สามารถช่วยในการทำงานในส่วนของงาน Prototype หรืองานต้นแบบสะดวกและง่ายดายขึ้น หรือถ้าเราต้องการที่จะปริ้นในปริมาณมากๆเนี่ยใน NX นะครับ Additive Manufacturing มีฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่า ทรี ดี Nesting ช่วยในการจัดระยะความห่างของแต่ละชิ้นให้ออโต้ จึงสามารถที่จะปริ้นชิ้นงานนะครับได้ในปริมาณที่มากในครั้งเดียวเพื่อลดระยะเวลาในการทำงาน